สวัสดี ท่านที่ฟังวิดีโอนี้ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนคลับ ผลิตภัณฑ์ของส.กำแพงแสนทุกท่านเลยนะครับ วิดีโอนี้นะครับ present นะครับ ปรับปรุงแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรกำจัดเห็บหมัดขี้เรื้อนกลิ่นตัวโรคผิวหนังขนร่วงนะครับ แล้วก็โรคตับโรคไตนะครับแก้อาการได้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของพยาธิหัวใจพยาธิตับต่างๆพยาธิในเส้นเลือดต่างๆเนี่ยใช้ได้เลยนะครับท่านใดที่มี เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับที่มีอาการประเภทนี้นะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องอ่อนแรงขาแข้งอ่อนแรงไม่มีแรงนะครับพวกนี้ก็ใช้ได้เช่นกัน นะครับ ถามว่าทำไมสมุนไพรชุดนี้ถึงครอบคลุมได้หลายโรคนะครับ ในหนึ่งชุดของสมุนไพรนะครับที่เราที่เราผสมเข้าไปนะครับมันมีทั้งหมดสิบสี่รายการ นะครับสมุนไพรสิบสี่รายการถ้าพูดง่ายๆนะครับก็ หนึ่งโรคต่อหนึ่ง หนึ่งโรคต่อหนึ่งสมุนไพรแต่จริงๆในความเป็นจริงแล้วสมุนไพรหนึ่งสมุนไพรอ่ะ ครอบคลุมไปถึงประมาณ สามสี่ โรคนู่นนะครับลองคูณดูเองก็แล้วกันนะครับ คือมันช่วยได้เยอะนะครับหมาที่เป็นโรคหัวใจอีกโรคหนึ่งนะครับโรคหัวใจโรคอาการที่เป็นโรคหัวใจโตหัวใจตีบอะไรต่างๆที่หายใจ ไม่คล่องนะครับ นะครับลองเอาไปใช้งานกันนะครับไม่ต้องกังวลใจนะครับใช้งานตามคำแนะนำเถอะนะครับสมุนไพรก็คือพืชผักที่กินได้แต่บังเอิญในสมุนไพรนั้นน่ะในพืชผักนั้นน่ะมันมีสรรพคุณเรื่องเกี่ยวกับยาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย การกินสมุนไพรมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ การกินผักกินพืช นะครับเพราะฉะนั้นคือสมุนไพรชุดนี้นะครับเป็นศาสตร์ของหมอแผนโบราณหมอชาวบ้านนะครับสืบทอดกันมาจากปู่ย่าตาทวดนะครับจนตกมาถึงลูกรุ่นหลานนะครับเอามาใส่แพคเกจจิ้งจำหน่ายกันนะครับหายแน่นอนครับหายแน่นอนไม่ต้องกังวลใจ ขอให้ท่านใจเย็นๆนะครับใช้สมุนไพรต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องจะรีบใจร้อนเหมือนยาปฏิชีวนะ โรคใดนะครับที่สัตวแพทย์รักษาไม่หายนะครับเอาสมุนไพรไปใช้ นะครับอาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับไม่เหมือนกับยาปฏิชีวนะที่เป็นอะไรแล้วกินเข้าไปปุ๊บหายหายป่วยหรือหายปวดทันทีนั้นไม่ใช่ นะครับแต่ว่า ลักษณะของสมุนไพรคือคุณต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับให้กินใจเย็นๆไปเรื่อยตามคำแนะนำนะครับกินปริมาณตามคำแนะนำไม่ต้องกังวลใจกินเท่ากันหมดนะครับไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่นะครับตัวเล็กอาจจะตัวเล็กอาจจะใช้เวลา สั้นหน่อยในการรักษาอาจจะดีขึ้นหายเร็วตัวใหญ่ก็ใช้เวลากันนานหน่อย นะครับไม่ยุ่งไม่ยากครับง่ายๆไม่ต้องกลัวครับของเราไม่มีสเตียรอยด์นะครับปู่ย่าตาทวดเราไม่รู้จักหรอกครับสเตียรอยด์คืออะไรนะครับสเตียรอยด์คืออะไรปัจจุบันนี้สูตรดั้งเดิมยังไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสูตรตั้งแต่สมัย รุ่นปู่รุ่นรุ่นปู่รุ่นพ่อนี่ยังไม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสูตรนะครับสูตรเดิมนะครับยังไม่ไม่มีสเตียรอยด์เข้าไปผสมปนเปนะครับเป็นสมุนไพรล้วนๆนะครับอุ่นใจได้เลยนะครับใช้และสบายใจได้ไม่มีผลต่อตับต่อไตนะครับนี่ศาสตร์ของด้านหมอแผนโบราณนะครับสมุนไพรไม่มีผลต่อตับต่อไตนะครับไม่มีผลไปเกี่ยวข้องกับตับไต นะครับไม่เหมือนยาปฏิชีวนะที่เข้าไปสะสมในตับในไตทำให้ไตพิการตับตับพิการไตทำงานตับไตล้มเหลวประมาณนั้นนะครับสั่งซื้อกันมานะครับเรื่องราคาเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับในสอบถามกันไปเดี๋ยวจะส่งราคาให้ก่อนอื่นเอาเรื่องการใช้งานก่อนสรรพคุณก่อนนะครับเรื่องราคาไว้ที่หลังนะครับยังไม่ต้องรีบร้อนนะครับไม่ได้แพงริบลิ่วผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นของคนไทยไม่ได้นำเข้าจากต่างประเทศ นะครับสั่งซื้อเข้ามาแล้วกันสอบถามเข้ามาเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดไปให้นะครับยังไงก็ เริ่มใช้งานกันนะครับขั้นต่ำขั้นต่ำสี่กระปุกนะครับอย่าลืมนะครับส่งท้ายขั้นต่ำสี่กระปุกนะครับอย่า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 คิดมากนะครับไม่แพงนะครับไม่ต้องกังวลใจเรื่องราคา ถ้าหมาท่านหายจากการป่วยนะครับหมอรักษาไม่หายนะครับ เอาสมุนไพรชุดนี้ไปใช้แล้วหายเนี่ยมันคุ้มแสนคุ้มนะครับราคาถูกมากๆนะครับ ไว้แค่นี้นะครับวิดีโอสั้นๆนะครับเอาสั้นๆเพราะเดี๋ยวอธิบายมากๆในโฆษณามันจะไม่อนุมัตินะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่ได้ฟังมาถึงตอนสุดท้ายนี้แล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ